ใช่แน่
หมอเพิ่นว่าเป็นหยังซะพ่อเฒ่า
อันหยังก็บีหยังก็
บีอักเสบบ่
บีอักเสบ
อืม
กระเพาะอัน
กระเพาะกับบี
กับบี
ความดันต่ำเฉพาะเพิ่นจึงเป็นวินเนาะ
แล้วก็
หายใจบ่ออกเนาะ
ไขมันแน่
ฮะ
ไขมันแน่หน่อยนึง
ไขมันแน่
บ่
มีคนไปเห็นในนานะ ไปตัดไม้ ก็ตัดคือบ่นี้มือเจ้าเมียเป็นแหละ
อืมไผล่ะไปตัดนะ
ตัดไม้ในนาข่อยนะ
สบายดีพี่น้องสวัสดีเด้อบ่สุขทุกคนสมองสบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้องเนาะ มาแล้ว
สบายดีพี่น้อง กับสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ
อาบน้ำแล้วเหรอ
อาบแล้วมื้อนี้เฮาก็กำลังสิไปอัน ขอหายใจก่อนพี่น้องเอ้ยแล่นน้ำบ่าวไก่ เพิ่นคืออะไรไว้ผลอัดประตูเล็ก
สบายดีพี่น้อง
กำลังสิไปหาอัน แม่ของอันสาวหลานน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สบายอยู่ห้องหมอเนาะ อันคิดว่าบางท่านผู้ชมก็น่าจะฮู้เนาะ
สองมื้อว่างเพิ่นมา
แม่น
สามมื้อ
เพิ่นมานี่3มื้อตัวมือเพิ่นมาตำอีดนะเฮาเพิ่นเมื่อบ้านบัดนี้มาส่งยา มื้อวานนี่ก็บ่มีไผอยู่เฮือนก็เลยว่าอันพาแม่เฒ่าไปเวียงหน่อยนึงวานนี้ แล้วก็ มื้อนี้เฮาพัดเฮาว่างพี่น้องเอ้ยก็เลยสิออกไปหาเพิ่น
วันนี้ก็เอาลูกๆไว้อยู่นำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าอยู่เพื่อน
เดี๋ยวซื้อนมให้เพิ่นเลยเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวสิมีของติดไม้ติดมือไปเล็กเนี่ยเล็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแบบ ว่าแบบบ่ไปมือเปล่านะเนาะพี่น้องว่า
เฮาเห็นเพิ่นก็อีต้นเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยหายจักสิเฮ็ดได้เฮาไกเหือแห้งบ่ถึงเนาะขนาดเงินสิจัดดองนี่เฮาก็ยัง งมอันตามใจพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจแล้วก็ขอบคุณ
แม่
ท่านผู้ใหญ่เด้อเทื่อหนึ่งเด้อที่ ฝากเงินมาผูกแขนเนาะ
แม่นขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยอ้ายเนาะบ่ว่าสิเป็น
แต่เฮาก็ขอบคุณหลายเทื่อแล้วละแต่เฮาก็ขอบคุณอีกเนาะสิขอบคุณทุกคลิปอะไรเนาะเพื่อ บางคนก็สิบ่ได้เบิ่งทุกคลิปเนาะเฮาก็สิขอบคุณทุกคลิป
แม่นบางเทื่อเอื้อยเพิ่นก็สิบ่ได้เบิ่งทุกคลิปเนาะเพราะเพิ่นก็มีเวียกเอื้อยเพิ่นก็
ส่วนคนที่เบิ่งทุกคลิปก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อเดี๋ยวสิว่า ขอบคุณทุกคลิปหลายเถอะว่า
ขอบใจยังก็ได้เพราะเฮานั่นเฮาปลาบปลื้มใจแฮงเฮาก็เลยเห็นคลิปได้มาเฮาก็อยากเว้า <laughs> บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะเฮาเว้าเป็นเรื่องดีพี่น้องเอ้ย
ผู้บางคนผัด ส่งเงินมาเนาะผูกแขนก็มันก็บ่ได้หลายเด้อสาไก่โอ้ยบ่
โอ้ยส่ำนี้กันเนาะเฮ้ย
ส่ำนั้นก็ น้ำใจของเอื้อยกับอ้ายเนาะ เพิ่นก็เหลือเฟือแหละถือว่ายิ่งใหญ่สุดแหละ
แต่สำหรับดาวเรืองก็ถือว่าหลายอยู่ก็บ่ถึงขั้นว่าน้อยเนาะเฮ้ย
หลายแบบ
เออ
สิหลายสิน้อยบ่สำคัญพี่น้องเอ้ย
น้ำใจเพิ่น
น้ำใจมันยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งอย่างนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอิ้นเอาเนี่ย
เอานมเล็กตะซอยเนี่ยแพ็คหนึ่ง โดย
ใบ20,000เด้อ
อันเพราะว่าหยังเพราะว่าเอื้อยเพิ่นผู้ที่อยู่อัน เมืองไทยเอื้อยเต้าอ้วนนี่แหละเพิ่นก็ได้ฝากให้เฮาหลายเทื่อเลยเนาะฝากซื้อเครื่องให้น้องกินดาบ่แล้วก็ฝากอิหยังเนาะเพิ่นฝากหลายเทื่อเลยดอกเนาะเฮ้ยเนาะ เพิ่นฝากมาตลอดอยู่ ตัวใหญ่ แม่น ร้านซื้อนมพี่น้องเอ้ยแม่ซื้อนมให้เพิ่นก่อน เท่าไร ขอบใจเด้อ
นี่บ่
โอ้สิอาการนะเนาะพี่น้องได้ยินว่าเพิ่นอันนั้น เพิ่นช็อกพี่น้องอะไรใส่ออกซี่ผู้ใด
แม่นอันเครื่องน่ะคิดว่าเพิ่นไข้แน่เลยได้น่ะเลยดึกๆมาว่าได้ยินยาเว้าเนาะ
ใส่ออกซี่แล้วก็ใส่อันสโลมน้ำพี่น้องแต่ออกซี่น่ะถอดแล้วตอนนี้โทรไปถามเหมือนนะ ยังแต่สโลมบ่
เอ้าเราไปใช้ทงค่ะวันนี้ <laughs> แสดงเขาจับหิวเขาไปวันนี้ <laughs> เราก็บ่ใส่ธงเยอะเลยเนาะ
ฮะ
โอ้ยสงสัยเราก็ลืมเลยแล้วผ้าเอาห้องใส่เราล้างเลย
อืม
ที่พูดพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ยังเป็นทางอะไรอยู่มัน
ทางแดงทางลูกรังเนาะ
อัน รถแล่นร้ายแล้วมันก็เลยเนาะมันก็เลยมักแตกมักหยัง คุ้มแน่พี่น้องเอ้ย ไพ่แน่ใส่อยู่ค่ะ พี่แต่
จากเดียวผู้เพื่อน พวกเมียเขาจะ เขาหน่อยอีว่างอยู่เพื่อน
หอนแล้วพี่น้องเอ้ย
โรงพยาบาลพี่น้อง
แต่อีตนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ว่าท่านลงโหลดซ้ำปิดปากไว้แท้
ฮะ
<laughs> ปิดปากไว้แท้ท่านลงโหลดซ้ำ
ว้ายอีแม่บอกว่าไปหาห้องหมอแล้วมึงปิดปากเลยเด้อฟังความอีแม่เลย เดี๋ยวเราถามมึงปิดปากอย่าบอกสิตอบบ่ได้เอ้อ หอดแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่ใส่บ่มีว่าสนง
เบิ่งให้โทรหาเลย
เข้าไปแล้วเราอยู่ไส
บ่ฮู้อยู่ไส
นี่แถวนอกเลยไปเข้าไปแล้วโทรไปนะ
เป็นไง
นะ
เมื่อยบ่ ฮะ เมื่อย
สวัสดีพี่น้อง
เอามาฝากเจ้า
ขอบมุกขอบใจหลายเนาะไอ้ไก่ขนมเบาไก่มาผ่างร้าน ร้านน้ำหอมระบาว
เจ้า เห็นอยู่
ผมอยู่อ่ะ
ต้นเพิ่นเนาะ อืม
จักมื้อแล้วมั้ง
นั่นเนาะ
จักมื้อแล้ว
ห่วยมันสองสามคืนนี่แหละ3 มื้อ 3 คืน
ให้มาส่งเขานะ
สู้
อยู่ว่างบ่
นะ
อยู่ว่างไม่มาบ่
บอก
นี่อยากอย่างไปซื้อข้างนอก
คืออย่างที่เอง ว่าในป้าเอาส่งวัดพระหงส์ โอ้ส่งคนนึง ไอ้กี้มันส่งคนนึง ที่สมันนะ
อีลุงมาส่งวาน
เขามาส่งวันเมื่อน้ำมันนี่นะกัน
อีลุงอีเรื่อง
มันไกล
มันนี่ก็อีเรื่อง
ยากร้าน
ก็แม่นแล้วบ่ไกลๆน่ะ
เออมื้อนี้
วานอีลุง
ยัง หายใจออกอยู่บ่น่ะ
พักกับไข้แน่เมื่อยอ่ะเอ้ย
อืม
เออ
เอาใครเนี่ย
จะเป็นลม
เออ
มันไปเอ็กโกมันถึงอันนั้นนะ บีเนี่ยอักเสบ บีมันตึงอักเสบมันแล้วก็ลำไส้ก็อักเสบไป
เออ อา
แล้วก็ความดันก็ต่ำ
อืม
มัน3-4 อย่างเขา
อันนั้นเจ้าเห็นยังคลอดลูกบ่
บ่
ยาเย็น นั่งลงนั่ง
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ มันจุดซุ่มนี่นะ มัน
เพิ่นเป็นวินกลางดึกกลางดื่นพี่น้องเอ้ยเป็นวินแล้วก็พากันหอบมาเลยบ่บัดนี้
กลางคืนน่ะจักโมงตี 3
ที่3กว่าๆมาฮอดพี่ประมาณเกือบที่5
ไผพามาบัดนี้
แก้วเนี่ยลูกสาวผมแก้วนะ
น้องสาวแก้ว อยู่บ้านนาบ่อสิ
นั่นบอก
เออมาปลุกเอาบ่หรือโทรเอา
ผูกมาเลย ผูกเอาเลย ฮักกันนอนมื้อนี้นอนเว้นเลย แต่ว่ายางไปเถื่อยางไม่ชื่อก่อนถือถ้วยกาแฟมาเนี่ยติ๊กถ้วยกาแฟที่ขวบ มันแบบว่านะ เขาอยู่นอนหลายมันเบื่อ
เออ
ก็เลยนอน หลับ
เพิ่นว่า
บ่
มีแอนน่ะโทรรับรถ
มีแอน
โทรทางบ้านนะ
เนี่ยว่า
อืม
โหล เออ ฮะ เออ เออเออ
เป็นไดไข้แน่
แค่แน่
อืม
หมอเพิ่นว่าเป็นหยังซะพ่อเฒ่า
อันหยังก็บีหยังก็
บีอักเสบบ่
บีอักเสบ
อืม
กระเพาะอัน
กระเพาะกับบี
กับบีแล้วก็อัน
ความดันต่ำเฉพาะเพิ่นจึงเป็นวินเนาะ
แล้วก็อัน
หายใจบ่ออกเนาะ
ไขมันแน่พุ่นน่ะ
ฮะ
ไขมันแน่หน่อยหนึ่ง
ไขมันแน่เออ
อืม บ่ได้มีเบาหวานติ
สิแม่น
บ่มี
เออไข้อยู่บ่มีเบาหวานเนาะ
ฉันสิจังสิเป็นศอกบ่ เป็นลมเป่าน้ำเอามื้อที่มาแล้วก็ได้
อืม อืม
เป่าน้ำถูจนถู
ย้านไขมันน่ะแหละเนาะไขมันความดันเนาะหั้นแหละ
คือบวมบ่ตีนก็บวมบ่
นี่นะไอ้มือนี่นะนี่
มือก็บวม
บวมเออบวมอีหลีเนาะ
อุ้ยอันนี้บวมบ่
ดูพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าว่าใส่อัน
บีบ่จักย้านบีหั้นแล้วมันบวมแม่นเนาะเออหั้นแหละ
บี บีอักเสบบีอิหยังก็
มันรั่ว
ทงบีอิหยังก็เจ้าว่า ไปเอ็กซเรย์
อืม
เขาให้งดกินอยู่บ่แบบงดกินหวานกินหยังนี่นะเออ
ให้กินแต่ข้าวต้ม
งดกินหวานกินน้ำมัน
มันอิหยังก็บ่ให้กิน
ข้าวเหนียวปกติก็บ่ได้ให้กินนะกินข้าวเจ้า
บ่กินกินข้าวเจ้า
อาหั้นแหละ
บางได้นี่อีลุงเอาข้าวเจ้ามาให้
อืมอือๆ
วานก็มันก็มาส่ง
อืม
เมื่อที่แรกนะลูกสาวอีกี้เอาเงินแม่ผู้ปอนผู้สิผู้
อืม
ปอนผู้ละ
ผู้หาผู้สิบ
แสนสองสามแสน
อือๆ
นะพะหงแน่พะหงก็มาคุมื้อ
อืม
พะหงแน่
อืม
พะหงยังบ่เห็นยังบ่แลงพู้นแหละ
อืมๆชะโลมก็สิหมดแล้วเด้กินยาบ่หรืออิหยังนี่
ยาอันนี้
เออยา
ไผแน่มื้อนี้เนาะวานนี้นอนหมดมื้อ
เมื่อวานนี่สองถุงเมื่อวานนี่เมื่อวานเอาใส่ มันนี่ถุงหนึ่ง
เพิ่นบ่ทันได้ให้เมือดอกเนาะ
ยัง
เออ
พอเมื่อวานมันสองถุงใหญ่มื้อนี้ถุงหนึ่งมื้อนี้
อือๆ
ก็อาจจะบ่แน่มื้ออื่นนะอาจจะได้เมื่อ มื้อแรกเนาะโจมกันนี่แหละนี่ ผู้ใหญ่เราหัวควันเนาะมาผู้เดียวแต่ผู้เดียวมัน
บ่มีแห่งทุกข์แห่งซ้ำเนาะ
แม่น
โอ้ยอ้ายเอ้ยบ่มีหยังทุกข์
ตกเปะลงนั่นโจมกันผู้เดียวข่อยบ่น้อยแล้วมันใหญ่
แห่งซ้ำ
บ่เออ
เนาะลุกบ่ขึ้นเลย จนได้เขาเจ้าอันโตข้างๆซอย
จะได้ให้
มันมีไผเนาะ
บ่มีบัดแฮ่งกะเต็กเนาะ
ทุกข์เท่าใดแห่งกะซ้ำพี่น้อง
จะได้ให้ซ้ำบ่มี
อืม นั่นแหละมันหลีกมันเลี่ยงยากอันนี้นะสุขภาพพี่น้องมันซื้อบ่ได้คือว่านั่นแหละ
ก็มันมีคนไปเห็นในนานะ
อืม
ไปตัดไม้ เขาตัดคือบ่นี่มื้อเช้าเมียเป็นแหละ
อืม
อืมไผล่ะไปตัดน่ะ
ตัดไม้ในนาข่อยนะ มันผิด
เออ
หน้าอะไรน้ำเสือกบ่
น้ำเสือ
อ้าวบ่ได้ไปขอไปแก้บ่ซะบัดนี้
บ่แก้แล้วบัดนี้ฮะไปขวดว่านนี่จะว่านี่
อืม
จะว่าใครแน่มานะ
หน้าตัวค่อยอย่างมาเห็นหรอ
เออนั่นแหละน่าที่ว่ามาเห็นนะ
เขาให้ไก่ต้ม
เออ
ไข่ต้ม มันเป็นผีขานั่นนะ
อ่า
แต่ว่าเว้าง่ายก็บ่ง่าย
อ่า
เฮ็ดให้โลดเฮาไปเว้าง่ายแก้ง่ายนั่นนะ
อ่า
มันก็หึงบ่ได้เป็นหยังคือเนาะเว้ามันมาก็ไปตัดซะ
เออ
ในหลอนในน่ะนะ
เออ
แต่บ่บอกบ่เอิ้นใส่เฮาอ้าย
ไปตัดเฮิงปานใดบางใดนี่
วางนี่นะตัดมือหนึ่งมือสองคนนี้ก็เป็นเลยนะ
เออเนาะ
8 7 8มื้อมานี่
หั้นแหละเฮาก็ว่าเราคือดีๆอยู่เนาะเฮาก็ยังว่า
คนสินอนนี่นอนบ่ได้
ยาวบ่ต้องจ้ะ
อืมอือ
พอแล้วจ้ะ
อืม
พี่น้องฝาก เป็นกำลังใจให้ แม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็
มือก็บวมเนาะแข้งบวมมือบวมหยัง